ภัยพิบัติรู้ทัน ป้องกัน รับมือได้ ในช่วงหน้าฝนมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางถนนมากกว่าปกติ เนื่องจากถนนเปียกลื่น และทัศนวิสัยในการมองเห็นไม่ดี จึงต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุทางถนนที่อาจเกิดขึ้น กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จึงขอแนะวิธีขับรถอย่างปลอดภัยในช่วงหน้าฝน ดังนี้ครับ ไม่ขับรถเร็ว ใช้ความเร็วให้เหมาะสมกับสภาพถนน และระยะในการมองเห็นเส้นทาง ใช้ระดับที่ปัดน้ำฝนให้เหมาะสมกับความแรงและปริมาณฝน ไม่เบรกกระทันหัน เพราะจะทำให้รถเสียการทรงตัว ไม่เปลี่ยนเลนกระทันหัน โดยให้สัญญาณไฟล่วงหน้าก่อนเปลี่ยนเลนทุกครั้ง เว้นระยะห่างให้มากกว่าปกติ หากเกิดเหตุฉุกเฉิน จะสามารถหยุดรถได้ในระยะที่ปลอดภัย รวมถึงผู้ขับขี่ควรใช้สัญญาณไฟให้ถูกต้อง และที่สำคัญอย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้ง เพื่อให้ทุกการเดินทางเป็นไปด้วยความปลอดภัยนะครับ ภัยพิบัติรู้ทัน ป้องกัน รับมือได้ ด้วยความห่วงใยจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย